บทที่เจ็ด นางสะอิ้ง วันพระเวลาบ่ายโมงพระเจริญกำลังสอนกรรมฐานให้ญาติโยมอยู่ที่ศาลาหลังเก่าที่เทวดาบอกแม่ชีก้อนทองว่าต่อไปจะถูกรื้อแล้วสร้างเป็นศาลาหลังใหม่ราคาแปดล้าน เนื่องจากพ้นฤดูทำนาญาติโยมจึงมาเข้ากรรมฐานกันมากขึ้น เดินจงกรมและนั่งภาวนาในช่วงเช้าแล้วช่วงบ่ายเป็นการสอบอารมณ์ซึ่งสมภารวัดป่ามะม่วงจะซักถามอย่างละเอียด ว่าผู้ปฏิบัติมีสภาวะธรรมอย่างไรเกิดขึ้นบ้าง เป็นต้นว่า อาการพองยุบชัดไหมขณะนั่งมีเวทนาหรือไม่ จิตตั้งมั่นหรือว่าซัดสายเป็นประการใด ดังนี้เป็นต้น ขณะที่ท่านกำลังสอบอารมณ์นางแต้มอยู่นั้น ชายหญิงสูงอายุเดินเข้ามากับเด็กสาวรุ่น หน้าตาสะสวย พระเจริญคิดตรงกับญาติโยมว่า ตากับยายพาหลานมาวัด คนทั้งสามเข้ามานั่งต่อหน้าสมภารแล้วกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง คนเป็นหลานสาวกราบได้สวยงามจนผู้ที่นั่งณที่นั้นพากันชื่นชมในใจว่า ตายายสอนหลานได้ดีเหลือเกิน ครั้นแล้วคนเป็นตาก็แนะนำตัวเองว่า ผมชื่อนายปุ่นอายุเจ็ดสิบแปดมากับภรรยาเก่าและภรรยาใหม่ อ้อนี่ภรรยาใหม่หรอกหรืออาตมาก็นึกว่าหลานสาว พระเจริญพูดขึ้น ท่านคิดว่าสาวรุ่นผู้นี้เป็นหลานสาวในปุ่นเหมือนกับที่ญาติโยมคิด ฟังในปุ่นบอกกล่าวพวกญาติโยมผู้ชายพากันคิดในใจว่า ลุงคนนี้เก่งเหลือเกินแก่แล้วยังได้สาวขบเพาะมาเป็นเมีย แต่โยมผู้หญิงคิดว่าตาเฒ่าหัวงูแก่แล้วก็ยังไม่เจียมสังขารเอาเด็กข้าวหลานมาทำเมีย ไม่ใช่หลานสาวหรอกครับเขาเป็นเมียเก่าของผมอายุสิบห้า ส่วนเมียใหม่คือคนที่อายุเจ็ดสิบสอง นายปุ่นชี้แจง คราวนี้ทั้งโยมชายโยมหญิงทั้งพระต่างคิดตรงกันว่า สงสัยแต่คนนี้แก่ๆจนหลงลืมถึงได้พูดจาเลอะเลือนเลื่อนเปื้อนถึงปานนั้นเสียงโยมผู้ชายถามขึ้นว่า ลุงบอกใหม่สิคนไหนเมียเก่าคนไหนเมียใหม่กันแน่ คนนี้เมียเก่าครับชื่อสะอิ่งอายุสิบห้า ส่วนเมียใหม่ชื่อทองคำอายุเจ็ดสิบสอง นายปุ่นยืนยันและชี้ตัวได้ตรงกับที่พูด ทำไมเมียเก่าถึงเด็กกว่าเมียใหม่ละโยมพระเจริญถาม ดูท่าทางนายปุ่นคงไม่ได้พูดเล่นเป็นแน่ ครับผมกำลังจะอธิบายให้ท่านสมภารฟังอยู่พอดีแล้วเขาจึงอธิบายว่า แม่สะอิ่งเป็นภรรยาเก่าผมในชาติที่แล้ว ถ้าเขายังอยู่ก็อายุเจ็ดสิบห้าแต่เขาตายไปเมื่อปีสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ก็สามสิบหกปีมาแล้ว เขาบอกไปตกนรกมายี่สิบปีแล้วมาเกิดใหม่ ตอนนี้อายุสิบห้า ได้ฟังนายปุ่นพูดเช่นนั้นทุกคนก็หูผึ่งเพราะอยากรู้เรื่องเมืองนรกมานานแล้ว เสียงนางแต้มถามขึ้นว่า เมืองนรกมีจริงหรือหนูแล้วทำไมหนูถึงไปตกนรกล่ะ เพราะหนูทำกรรมชั่วช้าลามกสิจ้านะ ชาติที่แล้วหนูเป็นคนใจบาปหยาบช้าขี้ลักขี้ขโมยไปบ้านไหนต้องลักข้าวลักของเขาติดไม้ติดมือมาด้วยทุกครั้ง แต่ไม่มีใครสงสัยเพราะเห็นหนูเป็นเมียพี่ปุ่น พี่ปุ่นเขาก็ดีกับหนูเหลือเกินถ้าไม่ได้เขาช่วยหนูคงไม่ได้กลับมาเกิดในโลกมนุษย์เร็วอย่างนี้ เพราะยมบาลเขาคาดโทษไว้ว่าหนูจะต้องอยู่ในนรกถึงร้อยปีแต่เพราะพี่ปุ่นเขาช่วยจึงได้ไปตกนรกแค่ยี่สิบปี หล่อนเล่าความเป็นมาแล้วหันไปมองสามีในอดีตชาติและปัจจุบันชาติด้วยสายตาที่บ่งบอกถึงความรักใคร่และกตัญญูรู้คุณ โยมผู้ชายนึกอิจฉาบุรุษสูงวัยที่สาวน้อยคราวหลานเรียกเขาพี่แทนที่จะเป็นตา หนูไปลักของอะไรเขาเข้าล่ะถึงได้ตกนรกตั้งร้อยปี พระเจริญถาม รู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวเพราะท่านเองสมัยเมื่อเป็นเด็กก็ลักเงินยายเป็นประจำทั้งลักเงินและลักของเอาไปขายโกรธใส่กระดูกปู่ย่าตาทวดท่านก็ขโมยไปขาย เอากระดูกไปเททิ้งในแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วจะตกนรกไหมนี่ท่านยังกังขา ลักของเขามากมายเลยจ้าหลวงพ่ออย่างเช่นบ้านไหนมีงานหนูก็จะไปช่วยงานแล้วก็จะลักพริกหอมกระเทียมใส่ชายพกกลับมาบ้าน พี่ปุ่นเขาเป็นคนร่ำรวยมีคนนับหน้าถือตาแล้วหนูก็เป็นเมียเขาจึงไม่มีใครสงสัยว่าหนูเป็นขโมย พี่ปุ่นเองก็ไม่รู้ เขาเป็นสามีที่ดีมากคำน้อยก็ไม่เคยว่าให้หนูต้องเจ็บช้ำน้ำใจ ไม่เคยมองหนูในแง่ร้ายจึงไม่รู้ว่าหนูนี่แหละขโมยตัวฉกาจ ช่างเป็นสามีที่ดีเหลือเกิน จริงไหมจ้าพี่ทองคำ หล่อนถามภรรยาคนใหม่วัยเจ็ดสิบสองของสามี จริงจ้าท่านสมภารไม่งั้นฉันคงไม่แต่งงานกับเขาพ่อแม่ฉันก็ไม่อยากให้แต่งงานกับพ่อม่ายลูกติด เมียเขาตายได้ห้าปีเขาจึงมาขอฉันแต่งงาน มีลูกใหม่อีกห้าคนลูกเก่าสี่คน นางทองคำเล่า แค่ลักพริกหอมกระเทียมก็ต้องตกนรกถึงร้อยปีเชียวหรือ สมภารวัดป่ามะม่วงถาม หากเป็นเช่นนั้นจริงท่านเห็นจะต้องไปตกนรกนานกว่านางสะอิ้งเป็นแน่ มีมากกว่านั้นจ้าหลวงพ่อหนูเป็นขโมยที่โชคดีมากคือลักของคนอื่นแต่ไม่มีใครสงสัย หนูก็เลยได้ใจทำความชั่วมากขึ้น คนที่โชคดีในการทำชั่วนั้นแท้จริงแล้วเป็นคนโชคร้ายที่สุด อย่างเช่นครั้งหนึ่งหลานชายพี่ปุ่นเขาบวชหนูก็ไปช่วยงานเขาแล้วก็ไปลักทองบ้านงานมาเป็นสายสร้อยหนักสี่บาทซึ่งเขาเตรียมไว้ให้นาคใส่วันแห่รอบโบสถ์ พอสร้อยคอหาย คนเขาก็อลเวงกัน เพราะไม่มีอะไรจะให้นาคใส่ หนูก็เลยไปโทษว่าหลานชายพี่ปุ่นขโมยไปเพราะหลานคนนั้นจนกว่าเพื่อน เจ้าของบ้านเขาก็เชื่อหนูพากันทุบตีหลานคนนั้นจนหัวร้างข้างแตกไม่มีใครรู้ว่าคนขโมยสร้อยคือหนู ยิ่งไปกว่านั้นที่โยมบาลบอกว่าหนูบาปมากคือไปลักข้าวเขา ไม่มีผู้ใดสังเกตว่าพระเจริญสะดุ้งนิดนึงเมื่อนางสะอิ้งเล่ามาถึงตอนนี้ รักมากไหม คนเป็นพระถามสาวน้อยวัยสิบห้า คือหนูไม่ได้ลักเองหรอกจ้าหลวงพ่อแต่ใช้ลูกจ้างไปลักหนูมีลูกจ้างห้าคนมาจากภาคอีสานมาช่วยทำนาได้ค่าจ้างคนละยี่สิบบาทต่อปีสมัยนั้นข้าวเกวียนละสี่สิบบาทจ้ะ หล่อนอธิบาย แล้วโยมปุ่นไม่รู้หรอกหรือ ท่านถามบุรุษวัยเจ็ดสิบแปด ไม่รู้เลยครับท่าน ผมอยู่บ้านให้แม่สะอิ่งเข้าไปเฝ้าโรงนากับลูกจ้างเขาขยันขันแข็งทำงานตัวเป็นเกลียว ในความรู้สึกของผมเห็นว่าเขาเป็นคนดีมากคนหนึ่ง บุรุษวัยเจ็ดสิบแปดกราบเรียน พี่ปุ่นไม่รู้หรอกจ้าหลวงพ่อเพราะหน้าเกี่ยวข้าวหนูจะเป็นคนไปคุมลูกจ้างอยู่ที่โรงนา นอนที่กระท่อมในนาเลยเพราะอยู่ไกลจากบ้าน ระหว่างที่อยู่นาก็จะใช้ลูกจ้างไปลักข้าวในนาของคนอื่นที่เขาเกี่ยวแล้วมัดเป็นฟ่อนๆเตรียมขนเข้าลาน หนูทำอย่างนี้ทุกปีโดยไม่ได้นึกถึงบาปบุญคุณโทษเพราะหนูไม่เชื่อว่าเวรกรรมมีจริง ยิ่งเรื่องนรกสวรรค์หนูยิ่งไม่เชื่อใหญ่ พอไปตกนรกถึงได้รู้ ทีนี้ใครจะมาบอกว่านรกไม่มีหนูขอเถียงขาดใจเลยเพราะได้ไปอยู่มาแล้วถึงยี่สิบปี หนูเป็นอะไรตายล่ะนางโถถาม ออกลูกตายจ้ะ ตายทั้งกลมตอนอายุสามสิบเก้า คือหนูมีลูกสี่คนอายุห่างกันคนละปี ตอนท้องคนที่ห้านั้นคนโตอายุสิบหก คนเล็กสิบสามหนูก็คิดว่าคงหมดแล้ว จู่ๆก็ท้องขึ้นอีกแล้วไม่รู้เป็นยังไงพอตั้งท้องลูกคนนี้มันรู้สึกใจคอไม่ดีเลย ครั้นท้องแก่ก็ถึงหน้าเกี่ยวข้าวจึงออกไปอยู่โรงนาทั้งที่ใจคอไม่สบาย มันมีลางสังหรณ์ว่าจะไม่ได้กลับมาบ้านอีก เลยเอาทองมั่นไปด้วย ตอนพี่ปุ่นเขามั่นหนูเขาซื้อทองสายสะพายหนักเส้นละแปดบาทให้สองเส้น หนูก็เอาไปไว้ที่โรงนาด้วยวันหนึ่งก็เกิดความกลัวว่าลูกจ้างห้าคนจะลักทองไป จึงจึงใช้ให้ลูกจ้างไปขโมยข้าวในนาคนอื่นแล้วหนูก็แอบนำทองไปฝังไว้ที่ต้นกระทุ่ม คืนนั้นก็เกิดปวดท้องจะคลอดลูกก็ให้ลูกจ้างสองคนมาตามพี่ปุ่นไปโรงนา พี่ปุ่นเดินทางมายังไม่ทันถึงหนูก็ตายเสียก่อน ตายปุ๊บก็ไปเกิดในนรกเลยหรือพระเจริญถาม จ้ะหลวงพ่อ หนูรู้หมดว่าเกิดอะไรขึ้น ตั้งแต่พี่ปุ่นมาถึงแล้วก็ร้องไห้หนูก็เห็นร่างของตัวเองนอนตายพร้อมกับลูกในท้องแล้วก็มียมบาลมาพาตัวไป หนูเห็นลูกจ้างช่วยกันหามศพหนูกลับบ้าน พี่ปุ่นก็จัดงานศพให้อย่างดี ช่วงที่หนูอยู่ในเมืองนรกนั้นพี่ปุ่นเขาก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้พี่ปุ่นช่วยเล่าให้หลวงพ่อฟังหน่อยว่าตอนฉันตายน่ะพี่ทำอะไรบ้าง สาวน้อยวัยสิบห้าบอกสามีวัยเจ็ดสิบแปด ญาติโยมต่างฟังอย่างตั้งใจด้วยเป็นเรื่องที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน นายปุ่นเล่าว่า ผมก็คิดถึงเมียและลูกมากเพราะตอนนั้นลูกชายคนเล็กอายุสิบสามก็โตแล้ว พอรู้ว่าจะได้ลูกเล็กๆอีกผมก็ดีใจ ในเมื่อมาตายทั้งแม่ทั้งลูกอย่างนี้ผมก็เศร้าโศกเสียใจมากจึงทำบุญเป็นการใหญ่เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้เมียและลูก เขานั่งนิ่งไปครู่หนึ่งนึกถึงความโศกเศร้าเสียใจเมื่อสามสิบหกปีก่อน แล้วจึงเล่าต่อ เมื่อนวดข้าวเสร็จผมก็ขายไปส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งผมถวายวัดโดยนำไปก่อพระเจดีย์ข้าวเปลือกและอุทิศส่วนกุศลไปให้แม่สะอิ้ง ทำเช่นนั้นแล้วก็ยังไม่หายคิดถึงลูกเมีย ตอนแต่งงานผมสร้างเรือนหอเป็นเรือนทรงไทยสองหลังติดกัน แต่พอเขาตายผมก็ทนอยู่เรือนไทยไม่ได้เพราะคิดถึงเขาเหลือเกินจึงย้ายมาอยู่เรือนปั้นหยาที่เคยอยู่กับพ่อแม่ ต่อมาจึงรื้อเรือนหอไปสร้างกุฏิถวายวัดและอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาอีกเป็นครั้งที่สอง ก็ยังไม่หายโศกเศร้าจึงไปปรึกษากับสมภารวัดเพื่อจะขอบวชสักพรรษาหนึ่ง ก่อนแต่งงานกับแม่สะอิ้งผมเคยบวชมาแล้วสามพรรษา ทำวัดเช้าเย็นได้สวดปาติโมกข์ได้แต่ไม่เคยเจริญวิปัสสนากรรมฐาน สึกออกมาแต่งงานแล้วผมก็ทำวัดสวดมนต์ทุกวัน แม่สะอิ้งเขาสวดไม่เป็นผมก็สวดเผื่อเขาเพราะรักเขามาก เมื่อชาติที่แล้วหนูสวดมนต์ไม่เป็นหรอกจ้าหลวงพ่อ โยโสภควาก็สวดไม่ได้พี่ปุ่นเขาสวดทุกวันจนหนูรำคาญแต่ก็ไม่กล้าว่าอะไรเขา พอไปตกนรกต้องทำวัดสวดมนต์ทุกวันโกนวันพระ แล้วยมบาลเขาก็ให้หนูเป็นคนนำด้วยก็เลยสวดเป็น ไปเป็นเอาที่เมืองนรก สาวน้อยเล่ายังไม่มีปิดบังอำพราง ครับเดี๋ยวนี้แม่สะอิ้งเขาสวดมนต์เก่ง เมื่อชาติที่แล้วเขาไม่เคยสวดมนต์เลย นายปุ่นรับรองคำพูดของภรรยาเก่า แล้วสมภารท่านว่าอย่างไรบ้าง โยมผู้ชายคนหนึ่งถามขึ้น ท่านก็แนะนำว่าไม่ต้องสวดปาติโมกข์แต่ให้ถือธุดงควัตรปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐานอยู่ในป่าช้าฉันอาหารเวลาเดียว ผมปฏิบัติอยู่อย่างนี้ตลอดพรรษาและอุทิศส่วนกุศลไปให้แม่สะอิ้ง ออกพรรษาผมก็สึกใจคอสบายขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก ในเวลาต่อมา พ่อผมก็ได้ไปสู่ขอแม่ทองคำให้มาเป็นภรรยาผม ตอนแรกพ่อแม่เขาก็จะไม่ยอมยกให้แต่ในที่สุดพ่อผมก็พูดเกลี้ยกล่อมจนเขายอมตกลงผมก็เลยมีลูกกับแม่ทองคำอีกห้าคน เวลานี้โตเป็นผู้ใหญ่ออกเหย้าออกเรือนกันไปหมดแล้ว ลูกชายคนโตซึ่งเกิดกับแม่สะอิ้งก็อายุห้าสิบสองแล้วครับ แล้วในเมืองนรกเป็นอย่างไรบ้างจ้าหนู สมภารวัดป่ามะม่วงถามภรรยาเก่าของนายปุ่น หนูรู้หมดเลยจ้าหลวงพ่อเพราะโยมบาลเขาคอยบอกอยู่ตลอดเวลา เช่นตอนที่พี่ปุ่นนำข้าวเปลือกไปก่อพระเจดีย์โยมบาลเขาก็บอกหนูว่าเขาลดโทษให้ยี่สิบปีเหลือแปดสิบปี ตอนรื้อเรือนหอไปสร้างกุฏิถวายเขาก็ลดให้อีกยี่สิบปีเหลือหกสิบปี โยมบาลยังบอกอีกว่าตอนถวายกุฏิมีงานฉลองด้วยพี่ปุ่นจ้างหมอลำกับหนังตะลุงมาเล่น จริงอย่างที่โยมบาลพูดหรือเปล่าโยม พระเจริญถามจริงครับท่านแต่ตอนแรกผมไม่เชื่อคิดว่าเขาจะมาหลอกเอาสมบัติ นายปุ่นตอบ เล่าต่อสิหนูฉันอยากฟัง นางแต้มบอกเด็กสาว หล่อนจึงเล่าว่า พอพี่ปุ่นบวชโยมบาลก็บอกอีกว่า สามีเธอได้บวชในพระศาสนาและได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานอันเป็นกุศลสูงสุดจึงลดโทษให้เธออีกสี่สิบปี ที่เหลืออีกยี่สิบปีนั้นอภัยให้ไม่ได้เพราะเธอมีโทษหนักสองประการคือหนึ่งลักทองแล้วโยนความผิดไปให้ผู้อื่นเป็นเหตุให้เขาต้องถูกทุบตีให้ได้รับทุกขเวทนา สอง ลักข้าว ขโมยพระแม่โพธิ์ศพ บาปมาก อภัยให้ไม่ได้ คราวนี้คนเป็นพระรู้สึกเสียววาบเข้าไปถึงหัวใจ เมื่อระลึกนึกถึงบาปกรรมที่ทำ ตอนเป็นเด็กท่านเก็บข้าวตกในนาแข่งกับนางเมา มารดาเด็กหญิงมะลิ ซึ่งตอนนั้นยังญาติดีกันอยู่ ท่านถามนางเมาว่า นะเก็บข้าวตกได้วันละเท่าไหร่ วันละกระพีก แล้วเองล่ะ นางเมาย้อนถาม วันละสิบกว่าถัง ทำไมได้มากนัก บอกข้ามั่งสิ จะยากอะไรล่ะนะ ก็เอาไอ้ที่เขามัดไว้เป็นฟ่อนๆสิ เอาใส่กระสอบเลย ข้าไม่เอาหรอก กลัวตกนรก ลักพระแม่โพธิ์ศพต้องตกนรก นรกมีที่ไหนกันล่ะนะ อย่าเซ่อนักเลย ยมบาลก็บอกว่าที่เหลืออีกยี่สิบปีหนูจะต้องชดใช้ อภัยให้อีกไม่ได้ หนูจะต้องชดใช้กรรมอยู่ในนรกนั้น พอครบกำหนดยมบาลก็บอกว่าถ้าไม่อยากมาตกนรกก็จงอย่าก่อกรรมทำชั่ว และให้กลับไปเกิดในเมืองมนุษย์ยี่สิบปี เพื่อใช้หนี้พี่ปุ่น ต้องให้สัญญาว่าจะปฏิบัติให้ได้สองข้อ คือหนึ่ง ต้องรักษาอุโบสถศีลทุกวันพระ สอง ต้องสร้างกุฏิกรรมฐานหนึ่งหลัง ราคาหนึ่งช่างไม่ขาดไม่เกิน หากทำได้สองข้อนี้ก็ไม่ต้องกลับไปเมืองนรกอีก หนูก็ได้ให้สัญญาและมาเกิดเป็นลูกเตี่ยกับแม่ บ้านหนูอยู่ห่างจากบ้านพี่ปุ่นราวๆสองกิโลเมตร เตี่ยกับแม่ของหนูแต่งงานกันมาสิบห้าปีไม่มีบุตร ตอนหนูเกิดมานั้นเตี่ยอายุห้าสิบ แม่อายุสี่สิบ เขาก็ดีใจที่ได้ลูก หนูมาเกิดเป็นลูกคนจีนก็เลยผิวขาว หน้าตาอย่างนี้ ชาติที่แล้วหนูผิวดำ ผอมเกร็ง มีไฝเม็ดเบ้อเริ่มอยู่ที่ริมฝีปากยังมีรูปวาดอยู่ที่บ้านพี่ปุ่น ซึ่งเขาใช้ช่างมาวาดในวันแต่งงาน คนเรานี่ก็แปลกนะจ๊ะหลวงพ่อ พอมาเกิดใหม่น่าจะรูปร่างหน้าตาเหมือนเดิม แต่กลับไม่เหมือนทั้งที่เป็นคนเดียวกัน แต่ชาตินี้หนูก็ยังมีไฝอยู่ที่ตำแหน่งเดิม เพียงแต่เม็ดเล็กกว่าชาติที่แล้ว หล่อนชี้ให้ดูไฝเม็ดเล็กๆเหนือริมฝีปากข้างซ้าย แล้วหนูระลึกชาติได้ตอนไหน นางแต้มอยากรู้ตอนอายุสิบเอ็ดจ้ะ หนูก็บอกเตี่ยกับแม่ว่า หนูคือนางสะอิ้งเมียพี่ปุ่น หนูจะขอไปอยู่กับสามี เตี่ยกับแม่ก็ไม่เชื่อ หนูก็เซ้าซี้ทุกวัน เขาก็พยายามทำให้ลืมชาติที่แล้ว โดยไปหาไข่หลงลังมาต้มให้กิน หนูก็ไม่ยอมลืมอดีตชาติ พระยมบาลสั่งมาว่าให้หนูมาใช้กรรมพี่ปุ่น พอหนูอายุสิบห้าเตี่ยกับแม่ก็เลยพามาบ้านพี่ปุ่น หนูก็จำชื่อลูกสี่คนได้หมด พวกเขาก็ไม่มีใครเชื่อ ลูกคนโตเขาก็ไม่เชื่อ เพราะเขาอายุห้าสิบสอง หนูอายุสิบห้า จะเป็นแม่เขาได้อย่างไร นางทองคำซึ่งนั่งฟังอยู่นานจึงเอ่ยขึ้นว่า ฉันเองก็ไม่เชื่อจ้ะไม่มีใครเชื่อเขาเลย ยิ่งพี่ปุ่นนั้นเขาคิดว่าตาแปะกับเมียเสี่ยมสอนลูกเพื่อจะมาเอาสมบัติ แต่แม่สะอิ้งเขาก็เล่าหมดทุกสิ่งทุกอย่างเขารู้กระทั่งว่าวันที่ฉันแต่งงานกับพี่ปุ่นแล้วก็มีลูกห้าคน คนไหนเกิดปีอะไรเขาก็รู้ฉันก็ชักจะลังเล พ่อแม่เขาตั้งชื่อให้ใหม่ว่าอาหมวยเล็กเขาก็ไม่ยอมรับบอกแต่ว่าเขาชื่อสะอิ้ง ฉันกับพี่ปุ่นก็ไม่ยอมเชื่อ แล้วทำไมตอนนี้ถึงยอมเชื่อล่ะพระเจริญถาม ที่ผมยอมเชื่อเขาก็เพราะสายสะพายสองเส้นที่เป็นของมั่นครับ คือพอเขาถามหาทองมั่นผมก็บอกไม่รู้ว่าแม่สะอิ้งเขาเอาไปเก็บไว้ที่ไหน เขาก็ถามว่าพี่ปุ่นโรงนายังอยู่ไหมผมบอกไม่อยู่แล้ว ส่วนนาก็ได้แบ่งให้ลูกๆเก้าคนไปหมดแล้ว เขาก็ถามอีกว่าต้นกระทุ่มยังอยู่หรือเปล่า พอผมบอกว่ายังอยู่เขาก็บอกว่าเขาฝังมันไว้ที่นั่น เลยชวนกันไปพิสูจน์ ผมจ้างคนไปช่วยขุดสองคนก็พบทองอย่างที่แม่สะอิ้งเขาบอกผมจึงยอมเชื่อ เขาก็บอกกับพ่อแม่ให้กลับไปอยู่บ้านเขาจะขออยู่กับผมที่นี่เพื่อทดแทนบุญคุณที่ผมช่วยเขา พอดีแม่ทองคำภรรยาใหม่ของผมเขาก็ไม่ขัดข้อง เขาเป็นภรรยาที่ดีมากครับท่าน นายปุ่นเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สมภารวัดป่ามะม่วงถามนางทองคำว่า ถามจริงๆเถอะโยมหึงบ้างหรือเปล่าเนี่ย แหมท่านฉันน่ะแก่แล้วคนอายุปูนนี้มานั่งหึงหวงกันมันก็ผิดธรรมชาติ ถ้าฉันยังสาวยังแซ่ก็ว่าไปอย่าง ภรรยาใหม่ของนายปุ่นตอบ แล้วนึกยังไงถึงมาวัดนี้ใครแนะนำมา อาตมายังไม่รู้เลยว่าโยมมาจากที่ไหนคุยกันมาตั้งนาน นายปุ่นจึงตอบว่า มาจากปากน้ำโพครับคือบ้านผมอยู่ท่าตะโกพอแม่สะอิ้งเข้ามาอยู่ด้วย เราสามคนคือผมแม่สะอิ้งและแม่ทองคำก็ปรึกษากันว่าจะไปสร้างกุฏกรรมฐานที่วัดไหนดี ก็เลยพากันลงเรือล่องมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา ล่องมาเรื่อยๆก็ไม่เจอวัดที่เขาจะสร้างกุฏิกรรมฐาน พอดีมาถึงอินบุรีก็พบผู้ชายคนหนึ่งชื่อหล่อ เขาบอกเขาเป็นลูกศิษย์ท่านตั้งแต่ท่านอยู่วัดพรหมบุรีท่านสอนกรรมฐานด้วยแต่เดี๋ยวนี้ย้ายไปอยู่วัดป่ามะม่วงแล้ว ผมกับภรรยาก็เลยตามมานี่แหละครับ